สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ ครับผม หายหน้าหายตาไป สองมือสามมือครับไม่ได้ลงคลิป เป็นยังไงกันแน่นอพี่น้อง ชาวรถบรรทุกชาวรถแมคโครทั้งหลายครับ ช่วงนี้ หน้างานครับ งานตรงไหนก็รีบรีบครับมีแต่หม่องรีบรีบ มีแต่หม่องฟ้าวๆดินก็หายากครับ งานหน้าดินก็ได้มา เอาอยู่ที่เจ้าของครับนี่ มาเอาอยู่ที่เจ้าของ ไปขายก่อน เดี๋ยวช่วงเขาลอกหนองลอกบึง เพราะว่าที่แถวนี้มันจะมีหนองน้ำสาธารณะครับ เขาจะลอกทุก3 ปี5 ปีครับ ก็ เพิ่นบ่มีหม่องถิ่มดินครับ อาศัยว่าตรงนี้เป็นที่ใกล้ครับให้เพิ่นมาถิ่มดินไว้ ถิ่มดินไว้แล้วเขาก็ ยามมีงานก็ตักดินไปใส่งานครับ ก็เลยต้องตัก อันนี้นี่มาทิ้งไว้เอาดินมาทิ้งไว้นี่ประมาณ โอ้หลายปีแล้วครับนี่ หลายพันรถครับ ก็เลยต้องมาตักลง ตักปรับเป็นนา ปรับเป็นให้นาไว้ครับ เพื่อ เขามาถิ่มดินรอบหน้าจะได้มีหม่องทิ้ง เขาจะได้มีหม่องสต็อกดินได้ ใส่งาน ช่วงนี้หนางานครับ ไปใช้ก็ มีแต่ถือร้องเรียนครับ รถบรรทุกดินเขาก็ได้ ทางตำรวจก็ได้มาขอความร่วมมือครับ ว่า รถดิน เฮ็ดดินเฮีย ใส่ถนน แลนบ่ปกคลุมพร้อม โอ้หลายอย่างครับร้องเรียนหลายอย่าง พอดีช่วงนี้หนองคายก็ อยู่ในช่วงที่แบบเขา ทำทางเลี่ยงเมืองไงครับ เขาใส่ดินหลายบัดนี้รถดินก็ เข้ามาในพื้นที่เขตอำเภอเมืองหนองคายเนี่ยหลายครับ มันหลายทีมงาน มันหลายทีมงานก็เลย รู้สึกว่ารถมันหลายมันแล่นวุ่นวายในจักหน่อยก็เลย ทางตำรวจก็เลยมาขอความร่วมมือครับ ว่า แล่นก็ให้มันเบาๆลง ก็พยายามบ่สร้างปัญหาตามท้องถนนล่ะครับ ดีที่สุดครับ บ่ต้องไปปาดหน้า บ่ต้องไปเลี้ยวกระชั้นชิด บ่ต้องไปนั่น ถ้าเฮาเฮ็ดผิดนิดนึง รถใหญ่ครับ ผมก็บ่เข้าใจคือกันว่า ถ้าเฮาเฮ็ดถืกกฎจราจรแล้วนี่ มันก็บ่มีปัญหาดอกครับ แต่ส่วนมากมัน ผู้ใดก็มีกล้องเนาะครับ ผู้ใดก็มีกล้อง มีหยังก็จับขึ้นมาถ่าย มันก็เลยเป็นข่าวเป็นหยังดูครับ ก็เลยต้องแบบทำใจครับ ชาวรถบรรทุก ชาวรถแมคโครเฮาก็ได้ ถ้ารถบรรทุก รถหกล้อ รถดิน รถ 10 ล้อ รถหกล้อออกวิ่งออกงานบ่ได้ รถแมคโครเฮาก็ตกงานครับ บ่มีงานครับ นอกจากจะมีงานถม ขุดคลอง เคลียร์ลิงป่าที่ก็ มันก็บ่ได้ใช้รถดั้ม มันก็สบายไปครับ แต่ว่าเฮาช่วงนี้มันหน้าถมที่ถมดินครับ เฮาต้องอาศัยรถดั้มครับ แล่นงานให้ ใส่ดินไปก็ใส่พอดีครับ บ่ให้เกินคิว เพราะว่าทางขนส่งก็ออกมาตรวจ ทางตำรวจก็ออกมาเคร่งครัด โอ้ หากินยากครับช่วงนี้ หากินลำบาก รถดั้ม รถหกล้อ รถ 10 ล้อเฮาก็ได้ช่วงนี้ ผู้ลางคนก็ว่า โอ้ เพิ่นแก่ดิน เพิ่นคือสิมีรายได้ดี เพิ่นมีแมคโคร เพิ่นคือสิมีรายได้ดี กลับกันครับ คือว่าล่ะครับ คนใน คนนอกเพิ่นมองว่าเฮามีงานทำตลอด เพิ่นคิดว่าเฮาสิมี โอ้ เงินเข้าตลอด รายได้ดี แต่ว่ามาเบิ่งรายจ่ายครับ เริ่มจากตื่นออกบ่อนมาเลยครับ ผมพออยากไล่ให้ฟังเป็นช็อตเป็นช็อตนู่นครับว่า ตื่นเช้ามาต้องจ่ายอิหยังแหน่ เฉพาะค่าคนขับแมคโครเนี่ยครับ คิดเป็นเดือนแล้วบ่ต่ำกว่า 18,000 ครับ ประมาณ 17,000 18,000 นี่อาหารนี่เช้าเที่ยงครับ กินนำครับ เฮากินอันใดเพิ่นก็ต้องได้กินนำครับ เจ้าของรถแมคโครนี่ เพราะว่าก็ต้องดูแลกันครับ ไหนจะค่าน้ำมันครับ แต่ละมื้อ น้ำมันสองคันนี่ก็มื้อหนึ่ง 3-4 พันครับ เฉพาะค่าน้ำมันครับ รายจ่ายนี่ โอ้ หาได้ก็ต้องจ่ายออกไปครับ เพราะมันมีค่าใช้จ่ายเบิด ช่วงนี้มันฝุ่นมันไง เฮ็ดดินเหี่ยหยังแหน่ก็พากันอดเอาครับช่วงนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้างาน อาชีพเฮาบังเอิญมันไปขัดหูขัดตาคนอื่น แต่ว่าก็คือว่าล่ะครับ คนที่เขาอยากเฮ็ดอยากสร้างเขาก็อยากถมครับ เฮาก็จำเป็นต้องได้ บ่จำเป็นล่ะครับ มันเป็นหน้าที่เฮาต้องได้หาดินไปถมให้เพิ่น มันเป็นอาชีพของเรา แต่บังเอิญมันไปขัดหูขัดตาคน รถก็แล่นไปนำท้องถนน ก็พยายามทำใจกว้างๆไว้ครับสำหรับคนใช้รถใช้ถนนตามท้องถนน เพราะว่ามันเป็นอาชีพ รถนะครับ ซื้อมาคันหนึ่งมันถูกๆครับนี่ครับ รถหกล้อรถวิ่งงานนี่ครับรถภาษีปีหนึ่ง 7-8 พันครับ ภาษีก็ต้องแล่นนำถนนครับ ในเมื่อเขาเสียภาษีแพงแล้วก็ต้องให้เขาก็ต้องใส่มันเต็มที่ครับ แต่ส่วนเรื่องเว้าถึงเรื่องน้ำหนักอะบ่ใส่เกินหรอกครับ เพราะว่ากระบะรถดั้มนี่เขาเฮ็ดมาแบบตามจำนวนคิวดินครับ ถ้าใส่เต็มก็คือบ่น้ำหนักบ่มีเกินครับบ่มีเกิน18 ตันครับ รถเสียภาษีก็ต้องแล่นอยู่เทิงถนนครับ ใจนี่อยากค่อยไปแล่นอยู่ในน้ำหมดแล้วครับ มันค่อยยังบ่ได้ฝุ่นยังไงผู้ใดแต่ว่ามันไปบ่ได้ครับ ก็จำเป็นแล้วครับ <laughs> ฝุ่นไงแน่นี่แล่นผ่านร้านค้าแม่ค้าก็หน้าบูดใส่แล่นผ่านอนามัยอนามัยก็มาจมมาว่าแล่นผ่านหมู่บ้านไทบ้านก็หน้างอโอ้ยผมก็จักสิว่าจังใดก็แต่ว่าก็บอกทีมงานครับว่า เวลาแล่นผ่านหมู่บ้านผ่านร้านค้าผ่านชุมชนก็เบาลงครับ เบาได้เบาครับ เบาได้เบา เพิ่นเห็นเฮาแล่นช้าลงเพิ่นก็ดีใจครับ เพิ่นว่าโอ้ มันก็เบาให้กูอยู่บ่แม่นว่าแล่นวืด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 ไปแล่นเร็วอยู่คันเดียวเน่าเบิดทีมครับ บอกเลยครับว่าหกล้อนี่แล่นอยู่ห้าคันนี่ มีคันหนึ่งแล่นเร็วบ่ฟังฟ้าฟังไฟนี่ถูกด่าเบิดทีมครับ ก็เลยต้องได้แบบเฮ็ดหยังก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันครับ เพิ่นช้าเฮาก็ช้านำชุมชน เพราะว่าช่วงนี้รถมันหลาย โดยเฉพาะช่วงเช้าๆครับ ช่วงประมาณ 3-4 โมงแลงครับรถมันหลาย อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเฮาก็ต้องแล่นแบบ save คนอื่นแล้วก็ save เจ้าของพร้อม เบิ่งครับเสี่ยโจมาละมื้อนี้ก็งานก็เรื่อยๆครับ รถก็มาเรื่อยๆห่างๆเพราะว่ามันวิ่งไกลครับ ไปกลับ20กว่ากิโล วิ่งนำกันอยู่ประมาณอยู่ 6-7 คันครับมื้อนี้นี่ครับเบิ่งเจ้าถุงทองครับ เจ้าถุงทองโคมัสุ PC 200เอ้ยไม่ใช่ครับ PC 120-6 ครับ-6E นี่ครับ เอาพอไปพอมาได้ครับ ส่ำนี้ ไปเรื่อยๆ ครับช่วงนี้ บ่ต้องไปเร่งหลาย ขอให้มีงานทุกมื้อครับ ส่วนหนองคายดินด่วนเฮามื้อนี้ก็ เดี๋ยวก็จะออกไปวิ่งแล้วครับ ออกไปวิ่งทำเที่ยวซอยหมู่กัน เพราะว่ารถดั้มมันหน่อย เดี๋ยวรถแมคโครจอดโดน จอดรอดินโดนครับ รอขึ้นดินโดน จักหน่อยมัน เพราะว่าทำงานนี่ 5 โมงแลงก็คือตัดเลยครับ รถคันนี้ เพราะว่าบ่เฮ็ดต่อ 5 โมงแลงนี่คือตัดเลย ครับผมฝากติดตามครับ ช่องหนองคายดินด่วนครับ สวัสดีครับ